อายุ5 ขวบค่ะ มาจากโรงเรียนทุ่งมหาเมฆค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องดวงดาวน้อยของพ่อ ผู้แต่งโดยเฟเนตบิงแฮม ภาพโดยโรสลินเดชอ แปลนานกฮูกเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ จิ้งจอกน้อย วิ่งไล่จับใบไม้ที่กำลังร่วง ฉันจะจับให้มันให้หมดเลย เฮ้เฮ้เฮ้เหนื่อยจังเลย เฮ้เฮ้ แล้วลูกจะจับไว้เหรอ ยังมีใบไม้ที่กำลังร่วงหล่นลงมาอีกเยอะเลยนะดูสิ พ่อจิ้งจอกบอก จิ้งจอกน้อยแงนมองกิ่งไม้แล้วร้องเพลง ต้นเอ๋ยต้นไม้เต็มไปด้วยใบไม้ ต้นสูงใหญ่จนไปถึงท้องฟ้า จิ้งจอกน้อยถามพ่อว่าพ่อจ๋าต้นไม้ไปถึงท้องฟ้าหรือยังจ๊ะ ยังไม่ถึงหรอกลูก ยังมีอะไรที่ขึ้นไปสูงไปกว่าต้นไม้อีกนะ เอ๊ะอะไรนะจิ้งจอกน้อยสงสัย ฮึงฮัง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  ผึ้งไงล่ะลูกดูสิ ครอบครัวผึ้งกำลังบินอยู่เหนือต้นไม้ แล้วจิ้งจอกน้อยก็เริ่มร้องเพลง ฮึงฮังฮึงฮัง ฉันกลายเป็นผึ้งบินมาไวไวบินสูงขึ้นไปจนไปถึงท้องฟ้า จิ้งจอกน้อยถามพ่อว่าพ่อจ๋าคราวนี้ไปถึงท้องฟ้าหรือยังจ๊ะ ยังไม่ถึงหรอกลูก ยังมีอะไรที่บินได้สูงกว่าผึ้งอีกนะ เอ๊ะอะไรนะจิ้งจอกน้อยสงสัย จิบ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 นกไงล่ะลูกดูสิ จิ้งจอกน้อยกระโดดตัวลอย แล้วจิ้งจอกน้อยก็เริ่มร้องเพลง ฉันกลายเป็นนกบินมาไวไวบินสูงขึ้นไปจนไปถึงท้องฟ้า จิ้งจอกน้อยถามพ่อว่าพ่อจ๋านกบินได้ไปถึงท้องฟ้าหรือยังจ๊ะ
เหมือนเรียนสังคม
พอจิ้งจอกน้อยจุ๊บแก้มลูกอย่างอ่อนโยนแล้วบอกว่ายังไม่ถึงหรอกลูก ยังมีอะไรที่ขึ้นไปสูงไปกว่านกอีกนะ แต่เราจะเห็นมาหลังฝนตกเท่านั้น เอ๊ะอะไรนะจิ้งจอกน้อยสงสัย สายลมไงล่ะลูกดูสิ พอจิ้งจอกบอกแล้วจิ้งจอกน้อยก็เริ่มร้องเพลง ฉันเต้นระบำอยู่บนสายลม สูงสุดสูงสุดจนไปถึงท้องฟ้า จิ้งจอกน้อยถามพ่อว่าพ่อจ๋าสายลมไปถึงท้องฟ้าหรือยังจ๊ะ ยังไม่ถึงหรอกลูก ยังมีอะไรที่ขึ้นไปสูงไปกว่าสายลมอีกนะ เอ๊ะอะไรนะจิ้งจอกเลยสงสัย ก้อนเมฆไงล่ะลูกดูสิ ก้อนเมฆลอยได้สูง และลอยได้ไกล แล้วมันจะนำทางกลับบ้านด้วยนะ พ่อจิ้งจอกบอก แล้วจิ้งจอกน้อยก็เริ่มร้องเพลง ก้อนเอ๋ยก้อนเมฆเราจะตามเจ้าไป จิ้งจอกน้อยวิ่งไปแล้วหกทะเมนไปจนไปถึงบ้านแสนสุข ตรงเวลาพอดีที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ราตรีสวัสดิ์จ้าเจ้าพระอาทิตย์ ฉันรู้นะว่าเธอลอยได้สูงกว่าก้อนเมฆ แต่ตอนนี้เธอลอยต่ำลงทุกทีทุกทีทุกทีแล้วนะ ใช่แล้วจ้ะลูก พระอาทิตย์กำลังเข้านอนเหมือนลูกไงล่ะจ๊ะ แล้ววันพรุ่งนี้มันจะขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนเคย แล้วพระจันทร์ก็เริ่มขึ้น ดูสิพระจันทร์ขึ้นแล้ว จิ้งจอกน้อยดีใจ พระจันทร์ที่ส่องแสงนวลตา และจิ้งจอกน้อยก็เริ่มร้องเพลง จันเอ๋ยจันจ้าขึ้นมาไวๆ ลอยสูงขึ้นไปจนไปถึงท้องฟ้า จิ้งจอกได้ถามพ่อว่าพ่อจ๋า พระจันทร์ส่องแสงถูกซึ้ง
เสียสมาธิ
ส่องแสงสูงถึงท้องฟ้าหรือยังจ๊ะ ยังไม่ถึงหรอกลูก ยังมีอะไรที่ระยิบระยับขึ้นไปสูงได้กว่าพระจันทร์อีกนะ เอ๊ะอะไรนะ จิ้งจอกได้แง้นมองกิ่งและแง้นมองท้องฟ้า แล้วบอกว่า นั่นไงล่ะพ่อดวงดาว ดวงดาวส่องแสงสูงกว่าพระจันทร์อีก แล้วจิ้งจอกน้อยนอนข้างพ่ออย่างอบอุ่นและสุขใจ และนอนดูดาวอย่างอบอุ่น แล้วจิ้งจอกน้อยก็ถามพ่อว่า พ่อจ๋าแล้วจุดเริ่มต้นของดวงดาวอยู่ตรงไหนจ๊ะ พ่อจิ้งจอกบอกว่า ดวงดาวอยู่ในที่มืดมิดและเงียบสงบและไกลแสนไกล งั้นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไม่รู้จบใช่ไหมจ๊ะ แล้วจุดเริ่มต้นของท้องฟ้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ พ่อจิ้งจอกบอกว่า ท้องฟ้าก็เหมือนกับความรัก ซึ่งวัดปริมาณไม่ได้ ซึ่งมีมากมายและมีให้กันตลอดไป และจุดเริ่มต้นอยู่ตรงที่ดวงดาวน้อยของพ่อคนนี้ นิทานจบลงแล้วค่ะ ต้นน้ำนึกถึงป๊าป๊าเวลาต้นน้ำสงสัยอะไรป๊าป๊าให้คำตอบต้นน้ำได้ต้นน้ำรักป๊าป๊าที่สุดเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วค่ะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
เก่ง